มีกี่คนในที่นี้ครับ ที่กำลังรู้สึกว่ากังวล เศร้าเสียใจ หรือว่าอาจจะรู้สึกเสียดายผิดพลาดในอดีต และวันนี้โอป้าจะแนะนำนะครับเกี่ยวกับวิธีการรับมือกับความกังวลรู้สึกผิดพลาดในอดีตนะครับ หลายคนเนี่ยอาจจะเรียกว่าการ move on จากอดีตก็ได้นะครับ แต่การ move on เนี่ยมันมีหลายกรณีครับ บางคนเนี่ยคิดว่าฉัน move on แล้ว แต่จริงๆแล้วเรื่องราวบางอย่างที่เกิดขึ้นในอดีตเนี่ยมันมีอารมณ์บางอย่างฝังอยู่ครับ ถ้าเกิดว่าเรื่องราวบางอย่างไม่มีอารมณ์ เรื่องนั้นก็เป็นแค่เรื่องราวหนึ่งเท่านั้น แต่คุณลองคิดดูสิว่าบางครั้งเนี่ยเราคิดว่าเราลืมอะไรบางอย่างแล้ว แต่วันหนึ่งสมมติว่าคุณไปเข้าผับเข้าบาร์ คุณไปดื่มแอลกอฮอล์ คุณเครียดนะ แล้วคุณคุยกับเพื่อน คุณเมาเหล้า สุดท้ายเนี่ยอย่าอยู่ความกังวลก็เข้ามา อย่าอยู่เรื่องเดิมๆก็เข้ามา คุณเคยเป็นไหมครับ สมมติว่าคุณอกหักก็ได้ พอคุณไปฟังเพลงเศร้า พอเวลาคุณดื่มเหล้า สติสตังเริ่มไม่มีครับ คุณเริ่มกลับไปจำได้ครับว่าคุณเคยรักใครบางคน คุณเคยเสียใจมากแค่ไหน อยู่ๆเนี่ยอดีตก็กลับมา เพราะเราเนี่ยอาจจะคิดว่าเราลืมมันไปแล้ว อย่าพยายามต่อต้านอดีต อย่าพยายามลืมอดีตครับ เพราะว่าไม่มีประโยชน์ และคำว่า move on เนี่ยอย่าพูดแค่ปากครับ วิธีการในวันนี้เนี่ยจะทำให้คุณได้เข้าใจว่าอดีตเนี่ยมันไม่มีวันหายไป อดีตที่มันเคยผิดพลาด หรืออาจจะมีความสุข หรืออะไรก็แล้วแต่ครับ ไม่มีใครสามารถกลับไปแก้ไขอดีตได้ มีเพียงแค่คุณจะต้องเรียนรู้จากมัน โอป้าบอกว่าต้องเรียนรู้ใช่ไหมครับ เราลองถามตัวเองดูสิว่าเราได้เรียนรู้อะไรจากเรื่องเหล่านี้ ยกตัวอย่างเช่น ตอนที่คุณเนี่ยอกหักแล้วก็ถูกใครมาคนทิ้ง คุณได้กลับมาใช้เวลากับตัวเองมากขึ้นใช่หรือไม่ เวลาที่คุณได้รับคำดูถูกจากใครบางคน เพื่อนๆคนหรือคนที่ทำงาน คุณกลับทำตัวให้เก่งมากขึ้นใช่หรือไม่ ทุกครั้งที่คุณเนี่ยได้รับอะไรที่ดีขึ้น มันมาจากสาเหตุที่เรียกว่าปัญหาครับ เพราะฉะนั้นมันเป็นปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้น แต่มันมาเพื่อคุณครับ ปัญหาทุกอย่างไม่เคยทำร้ายเรา มันมาเพียงแค่จัดระเบียบของเราให้ดีมากขึ้น ปรับมาตรฐานตัวเราให้ดีมากขึ้น บางคนเนี่ยมีปัญหากับสุขภาพ ก็ทำให้เราเนี่ยได้เรียนรู้ในการรักสุขภาพ บางคนมีปัญหาเรื่องความสัมพันธ์ ก็ทำให้เราเนี่ยได้กลับมารักตัวเอง ทำตัวเองให้ดูดี บางคนมีปัญหาด้านการเงิน ก็ทำให้เราเนี่ยบริหารจัดการเงินได้ดีขึ้น ลองเขียนดูนะครับว่าถ้าเกิดว่าวันนี้คุณกังวลใจเรื่องอะไร ลองเขียนใส่สมุดของคุณครับ ให้มากที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ เขียนเป็นหัวข้อคร่าวๆก็ได้ครับ จากนั้นเนี่ยคุณใช้ปากกาคนละสีครับ ชี้ลูกศรออกมาจากแต่ละบรรทัดนะครับ แล้วคุณก็เขียนว่าฉันได้เรียนรู้ว่าว่าอะไรคุณก็เขียนไปเลยนะครับ จากนั้นเนี่ยให้คุณอ่านประโยคนั้นเนี่ยซ้ำๆครับ อย่างน้อย ห้าถึงสิบ ครั้ง เราได้เรียนรู้มันจริงๆหรือเปล่า เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราได้เรียนรู้ อารมณ์จะค่อยๆผ่อนคลายลงไป ถามตัวเองว่าถ้าคุณดันทุลังต่อในการจะลืมมัน ต่อต้านมัน เกลียดชัง หรือว่าโกรธมัน หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเกิดขึ้นในเชิงลบกับคุณ มันมีประโยชน์ไหม และถ้าคุณคิดความกังวลนี้ต่อไป หนึ่งปี สองปี ชีวิตคุณจะเป็นอย่างไรครับ ใครบางคนทิ้งคุณไปนานแล้ว ใครบางคนที่ดูถูกคุณเนี่ยเขาก็ไปนานแล้ว ใครบางคนที่ทำร้ายจิตใจคุณเขาก็ไปนานแล้ว อะไรก็แล้วแต่ครับ มันผ่านไปแล้ว สิ่งที่คุณจะต้องทำก็คืออยู่กับปัจจุบันครับ คุณไม่สามารถจะควบคุมความคิด ความเชื่อหรือความรู้สึกของใครได้ สิ่งที่คุณทำได้ก็คือควบคุมตัวเราเองครับ ในการคิด เชื่อและรู้สึก และเป็นผู้เลือกว่าณปัจจุบันขณะ ฉันจะเลือกที่จะเป็นผู้เลือกไม่ใช่เหยื่อ ถ้าเราเนี่ยปล่อยให้ตัวเองจมกับความดราม่าต่างๆ ความกังวล ความเศร้า ความรู้สึกเสียใจและผิดพลาด แบบนี้มันจะทำให้คุณรู้สึกตกเป็นเหยื่อตลอดเวลา แล้วแน่นอนครับ พี่ๆหลายท่านเนี่ยอาจจะอยากประสบความสำเร็จและมีการเงินดีมากขึ้นใช่ไหมครับ มีคำหนึ่งครับของ T. Harv Eker ในหนังสือถอดรหัสลับสมองเงินล้าน ไม่เคยมีเงินสำหรับผู้ที่รู้สึกตกเป็นเหยื่อนะครับ เพราะฉะนั้นเชื่อว่าด้านการเงินและความสำเร็จคงสำคัญกับพี่ๆมาก มากกว่าการที่เราเนี่ยจะยอมจมกับอดีตนะครับ เพราะฉะนั้นการปล่อยวางหรือ move on ที่แท้จริงคือ การกลับไปทำความเข้าใจว่าอะไรคือสาเหตุของเรื่องนั้นนะ แล้วก็อะไรคือสิ่งที่เราได้เรียนรู้ ไม่โทษเขา ไม่โทษเรา แค่รู้สึกว่าเรารับผิดชอบก็พอครับ โดยสรุปของวันนี้นะครับ ให้รู้สึกว่าคุณเนี่ยรับผิดชอบกับเรื่องที่เกิดขึ้น ถ้าไม่มีเราอยู่ตรงนั้น ก็จะไม่มีเขาคนนั้นเช่นเดียวกัน ไม่ว่าใครก็แล้วแต่นะครับ ความสัมพันธ์การงานการเงิน และข้อที่สองครับ ให้เราถามตัวเองว่าฉันได้เรียนรู้อะไร มีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้น หลังจากเรื่องราวนี้ เราดีขึ้นได้อย่างไร หรือถ้าเรายังไม่ดีขึ้นในตอนนั้น แล้วณปัจจุบันเราจะทำตัวให้ดีขึ้นได้อย่างไรนะครับ และข้อที่สามครับ ลองถามตัวเองว่าเราจะต้องทำอะไรเพิ่มเติมเพื่อให้เราเนี่ยเป็นคนที่ดีกว่าเดิม การที่เราจะดีกว่าเดิมเนี่ยไม่ใช่เพียงเพราะว่าเราจะพิสูจน์ตัวเองกับใครนะครับ อย่าพิสูจน์ตัวเองกับใคร เพียงเพราะว่าเราอยากจะเอาชนะใครบางคน เพราะว่าเราอาจจะโกรธ เกลียด แล้วก็เศร้า แล้วก็รู้สึกแย่กับคนคนนั้น เรื่องราวเหล่านั้นครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีคำว่าพิสูจน์อีกต่อไป คุณจะมีอิสรภาพทางการเงินและประสบความสำเร็จ และรักตัวเองมากขึ้น สุขภาพดีขึ้น ดูดีมากขึ้น หล่อและสวยมากขึ้น เพื่อตัวคุณเองและครอบครัวของคุณ และผู้คนมากมายที่อาจจะเข้ามาเป็นลูกค้า partner ของคุณครับ และสรุปข้อต่อมาครับ อย่าพยายามต่อต้านอะไร อย่าพยายามลืมอะไร เพราะว่าในโลกใบนี้ทั้งความสุขและความทุกข์ ไม่มีใครลืมอะไรได้เลย แค่คิดไปเองว่าลืม เพียงแต่ว่าเมื่อเราเข้าใจมันแล้ว รับผิดชอบ รู้สึกว่าเราได้เรียนรู้มากกว่า ที่จะไปโฟกัสในเรื่องของความกังวล การโทษเขา การโทษตัวเอง เมื่อคุณนะครับ ได้ใช้เวลาตรงนี้กับตัวเองมากขึ้น แล้วกลับมาสู่ปัจจุบันด้วยการมีสติ การตระหนักรู้อย่างแท้จริง คุณจะได้เรียนรู้เลยว่า ไม่มีใครไม่ดี มีเพียงพฤติกรรมที่ไม่ดี ทุกเรื่องเป็นบทเรียนเพื่อมาเปลี่ยนคุณ ให้ไปสู่จุดที่ดีกว่าเดิมครับ เราแก้ไขอดีตไม่ได้ แต่เราให้ข้อสรุปที่ดีกับอดีตได้ เพื่อให้เราได้ก้าวไปต่อกับชีวิต ยิ่งพยายามจะลืมและต่อต้าน มันยิ่งจะเข้ามาและวกวนอยู่อย่างนั้น แต่ถ้าเราเนี่ยพยายามที่จะเรียนรู้และเข้าใจมัน มันจะให้ประโยชน์กับเราได้มากกว่า เมื่อคุณได้ทำความเข้าใจแล้วก็เรียนรู้และตระหนักรู้จากอดีตของคุณแล้ว อารมณ์ก็จะจางหายไปหรือว่าอาจจะไม่มีเลยก็ได้ มันจะมีเพียงแค่เรื่องราวที่เป็นบทเรียนสอนใจคุณเท่านั้น ถ้าอดีตของคุณมีเรื่องราวแต่ไม่มีอารมณ์ เรื่องนั้นก็จะไม่สามารถทำร้ายคุณได้อีกต่อไป มันจะเป็นเพียงแค่เรื่องเล่าเท่านั้น เพราะฉะนั้นจงทำแบบฝึกหัดนี้ที่ให้ไปนะครับ ใครทำได้พิมพ์ทำได้มาหน่อยนะครับ Motivation Podcast สวัสดีครับ